ดูกะทิทำสิครับ ดูกะทิ ว้าย กะทิแหลนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราดูน้ำตาล น้ำตาลเนี่ยเพิ่งกลับมาบ้านเมื่อเช้านี้นะครับ น้ำตาลไปเที่ยวซะโอ้โห ลืมบ้านเลยครับ ต่อไปนะครับโมเน่นะครับ นี่โมเน่เนี่ยนอนในบ้านทั้งคืน หน้าตาโมเน่เขาน่ารักเขาเป็นลูกน้ำตาลครับ เป็นหลานกะทิครับกะทิรักโมเน่มากครับ นี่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 ต่อไปก็กะทินะครับกะทิจะแหลมากนะครับเช้าเนี่ย ไปเที่ยวมาแล้วกลับมาหลับต่อเนาะเช้าเนี่ย แมวนี่จับมือไม่ได้ไหมมีดึงออก เห็นไหม เหมือนงอนเลยนะเห็นไหมงอนป่ะเนี่ยจับมือไม่ได้เนี่ยจับหน่อยจับหน่อยอ่ะจับไม่ได้ ยังไง จับมือไม่ให้จับมันเป็นยังไง จุดรอโอ้ยหลับนะ แน่จับหน่อยจับหน่อย งอนเหมือนงอนเลยเนาะ เนี่ยจับมือก็ไม่ได้ ดูน้ำตาลก็แล้วกัน น้ำตาลเพิ่งกลับมา จริงๆน้ำตาลเนี่ยหล่อว้ายน้ำตาลหล่อมากนะครับ น้ำตาลเป็นแมวหน้าหล่อนะครับ เนี่ยเป็นกำมะหยี่เลยน้ำตาลเนี่ยน้ำตาลเนี่ยน้ำตาลเป็นกำมะหยี่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม ขนน้ำตาลเป็นกำมะหยี่เลยนะครับ ชอบงับแม่น้ำตาลอะ ชอบงับนะงับงับงับชอบงับมันงับแล้วก็แทะเจ็บมาน้ำตาลนะฮะ ตาลน่ะเห็นไหมเห็นไหมตาลจำซนเห็นไหม เห็นไหม ตลอดเลยโอ้ยเจ็บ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 โอ้ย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  ตาลมันน่ารักนะตาลมันน่ารัก ชอบ ดูกะทิทำตอนเมื่อกี้ยังหลับอยู่เลยพอเล่นกับคนอื่นนะลุกเลยนะ อัพก่อนอัพก่อนอัพคลิปพี่กัน หลับกันเข้าไป อ้าวหมอนี่อยู่ข้างหลัง